สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมนึก Trader at Home อีกครั้งนะครับในรูปแบบวิดีโอ วันนี้ผมทำวิดีโอขึ้นมาเพราะมีเพื่อนๆอยากให้ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Bollinger Band บวกกับเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเรื่องการ Backtest กรณีที่ได้ระบบมาใหม่ อยากทดลองระบบก่อนใช้งานเทรดจริง อ้างอิงจากในเพจวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก ที่ผ่านมา เรื่องการใช้งาน Bollinger Band เพื่อนๆบางส่วนอยากให้ทำเป็นวิดีโออธิบาย เพราะว่าดูจากรูปอย่างเดียวเขาไม่เข้าใจกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้นำระบบที่ผมกำลังจะอธิบายเนี่ยไปใช้เทรดจริง จนกว่าเพื่อนๆจะทำการ backtest ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ท้ายๆของวิดีโอเนี่ยผมจะแสดงการ backtest โดยการใช้มือธรรมดานะครับ แล้วก็ใส่ผลการ backtest ลงไปในไฟล์ Excel แบบง่ายๆให้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถประยุกต์แนวคิดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยในการสร้างระบบของเพื่อนๆเองได้ ประยุกต์นะครับ ลองประยุกต์ใช้ดู เดี๋ยวเรามาลองดูวัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง ผมต้องการแสดงจุดเข้าจุดออกโดยใช้ Bollinger Band บวกกับแท่งเทียนกลับตัวแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้อ สอง ผมต้องการแสดงหลักการ backtest แบบง่ายๆ ใช้มือ ใช้มือ backtest แล้วก็ใส่ผลที่ได้ลงไปในไฟล์ Excel โดยที่ไม่ต้องใช้พวกโปรแกรม backtest หรือว่า Simulator นะครับ ข้อ สาม ผมต้องการแสดงตัวอย่างการปรับปรุงระบบเทรดโดยการบันทึกปัญหาการแพ้แล้วคัดออกให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่มาแล้วก็แนวคิดเนี่ยก็เริ่มต้นที่เพจของเราในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก นะครับ ผมได้ใส่บทความเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Bollinger Band ที่ผมชอบใช้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางส่วนก็ถามมาว่าอยากให้อธิบายเป็นรูปแบบวิดีโอ นี่คือที่มาของวิดีโอนี้เลยนะครับ ใช้การมองเพียงแค่หนึ่ง time frame โดยใช้ time frame day เป็นหลัก ผมใช้ Bollinger Band เนี่ยบอกให้ระวังเพื่อจะเตรียมตัวในการเข้าเทรด เน้นการเทรดตามเทรนด์เป็นหลักนะครับ แต่ผมจะแสดงการเทรดแบบ counter trend ให้เพื่อนๆดูด้วย เพื่อนๆลองมาดูกันว่าสไตล์การเทรด Bollinger Band ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆไหม ถ้าถูกใจก็เอาไปใช้งาน ผมพูดผิด ถ้าถูกใจก็เอาไป backtest แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ Indicator ที่ผมใช้เนี่ยตัวที่ หนึ่ง ก็คือ Bollinger Band เซตเป็นค่า default นะครับ ยี่สิบสอง Bollinger Band เป็นจุดเตรียมตัว พอราคาเข้าใกล้ upper band lower band เนี่ยก็เตรียมตัวเข้าทำการเทรดเลย ข้อ สอง Indicator ตัวที่ สอง ก็คือ ซี ซี ไอ หกสิบ ผมใช้เป็นตัวดูแนวโน้มนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลง ถ้า ซี ซี ไอ ตัดเลเวลศูนย์ขึ้นก็เป็นเทรนขาขึ้น ตัดเลเวลศูนย์ลงก็เป็นเทรนขาลง ข้อ สาม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ Fractal ตัวที่ผมเคยส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับในวิดีโอ Swing Point ผมใช้เพื่อเป็นจุดเตือนในการเข้าดูการกลับตัวของแท่งเทียน บวกกับ Winning Bar ชนิดของ Indicator นะครับ Lagging Indicator ผมก็ใช้เป็น ซี ซี ไอ หกสิบ ให้เตรียมตัว Leading Indicator ผมใช้เป็น Bollinger Band ก็ Upper Band Lower Band แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือเส้นกลางของ Bollinger Band เป็น Indicator เพื่อบอกให้ผมระวัง ส่วน confirming เนี่ย ผมจะใช้ fractal บวกกับ winning bar ผมเคยอธิบายไปวิดีโอก่อนๆนะครับ ราคาปิดของ trigger bar คือแท่งที่ให้สัญญาณเนี่ย ต้องเอาชนะราคาสูงสุดหรือต่ำสุดของแท่งที่มี fractal ขึ้น เราเรียกว่า winning bar โอเคนะครับ time frame ในตัวอย่างเนี่ยผมใช้ time frame day ใช้ time frame day หรือ ดี หนึ่ง นะครับ คู่เงินผมใช้เป็นคู่ จี เจ ความเสี่ยงผมใช้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ได้นะครับ อยากใช้เท่าไหร่ก็ได้ Take Profit เนี่ยผมใช้ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆ เป็น R ratio แบบ fix fix R ratio ที่ สองต่อ หนึ่ง เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้แบบอื่นก็ได้นะครับ Stop loss ปกติผมใช้ high หรือ low ของแท่งที่มี fractal ขึ้น ยกเว้นถ้าขนาดของ stop loss มากกว่า สองร้อย pip เนี่ย ผมอาจจะลดขนาด stop loss โดยเปลี่ยนมาใช้ Bollinger Band stop ก็คือเส้นเส้นที่ Bollinger Band สาม เส้นนะครับ เป็นจุด stop loss แทน fractal หรือเพื่อนๆอาจใช้ stop loss แบบอื่นๆ ตามที่เพื่อนๆถนัดก็ได้เหมือนกัน ขั้นตอนการเข้าออเดอร์นะครับ ง่ายๆเลยขั้นที่ หนึ่ง ก็มองหาเทรนด์ถ้าเทรนด์เป็นขาขึ้นก็มอง buy เทรนด์ขาลงก็มอง sell โดยโดยมองหาเทรนด์จาก ซี ซี ไอ หกสิบ ข้อ สอง มองหาจุดเฝ้าระวังเตรียมพร้อมการเทรดจาก Bollinger Band ก็คือ Upper Band Lower Band หรือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นกลางนะครับ ข้อ สาม ทำการเปิดออเดอร์เมื่อมี Fractal เกิดขึ้นบวกกับ Winning Bar ส่วน Stop Loss และ Take Profit ตามที่บอกไปนะครับ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆถนัด เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟจริงกัน โอเค จุดเริ่มต้นผมจะใช้ประมาณวันที่ สอง เดือน หก ย้อนไปประมาณปีหนึ่งนะครับ จากปัจจุบัน เดือน หก ของปีที่แล้ว เดือน หก ปี สองพันสิบห้า เส้นแนวตั้งเนี่ยคือ trigger bar นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็นเส้นแนวตั้งนี่คือ trigger bar เส้นสีฟ้าคือเทรดตามเทรนเส้นเส้นสีส้มนี่คือ counter trend จุดแรกที่ผมมองคือ ซี ซี ไอ ตอนนี้อยู่สูงกว่า level ศูนย์ใช่ไหมครับ มอง up trend up trend ผมมอง buy ผมมองหา swing low fractal ซึ่งผมก็เจอละ swing low fractal ผมมองหาแท่ง trigger bar ที่ราคาปิดสามารถเอาชนะ high ของแท่ง trigger bar ได้ เนื่องจากผมมอง buy ใช่ไหมครับ เจอละผมเจอแท่งนี้ สิ่งที่ผมทำก็คือหลังจากที่ราคาแท่งนี้ปิดแล้วผมเข้าออเดอร์ในราคาเปิดของแท่งถัดไป จุดนี้ผมเข้า แล้วราคาก็วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองมาวัดกันดูนะครับว่า จากจุดเข้าที่ผมเข้าเทรดจนไปถึงจุด stop loss จุด stop loss ของผมอยู่ที่ low ของ fractal นะครับ ราคาวิ่งไปชน take profit ตัวที่ หนึ่ง take profit ตัวที่ สอง แปลว่า ราคาวิ่งไปถึงจุดเป้าหมายที่ผมเซตไว้คือ สอง ต่อ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เทรดนี้ผมชนะนะครับ เราไปดูเทรดต่อไปกัน เออผมลืมบอกไปผมดูคู่ จี เจ Time Frame Day ก็คือ ดี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ ซี ซี ไอ อยู่สูงกว่าเลเวลศูนย์นี่คือเลเวลศูนย์เส้นประตัวนี้นะครับ ผมมองหา Swing Low Fractal ผมเจอละ Swing Low Fractal ผมมองหาแท่ง Trigger Bar ที่ราคาปิดของ Trigger Bar สามารถเอาชนะจุดสูงสุดของแท่ง Fractal ได้เจอแล้วครับ เจอแท่งนี้ เส้นสีฟ้าคือ Trigger Bar ผมเข้าเทรดในแท่งถัดมา ราคาเปิดของแท่งใหม่ปุ๊บผมเข้าเทรดเลย ผมวัดระยะนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ระยะ stop loss ประมาณ สองร้อยหกสิบ pip ในการเข้าเทรดเนี่ย ผมเลื่อน stop loss นิดนึง แทนที่ผมจะเอา stop loss มาอยู่ที่ low ของ fractal ใช่ไหมครับ ผมก็เลื่อน stop loss มาอยู่ตรงนี้ครับ เลื่อนมาอยู่ที่ Bollinger Band คือเส้นกลางของแท่ง trigger bar โอเคนะครับ นี่คือ trigger bar เนาะ ผมขยำให้ดูอีกทีนึง ผมก็เลื่อนมาที่ Bollinger Band เส้นกลาง เพราะฉะนั้น stop loss ผมอยู่ตรงนี้ โอเค ผมลองวัดจากจุดเข้าจนมาถึง stop loss ราคาวิ่งไปแตะที่ take profit สอง เท่า โอเค เทรดนี้ผมชนะอีกครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เจอ counter trend ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น แต่เนื่องจากมี swing high fractal ถ้าผมจะเทรดเนี่ย ผมต้องเทรดเป็นขา sell ซึ่งก็ตรงข้ามกับเทรนในปัจจุบัน ซึ่งเป็น up trend แต่ก็ไม่มีสัญญาณให้ sell นะครับ จนกระทั่งเกิดเป็น gap ลงมา ตัวนี้ผมไม่อธิบายแล้วกัน ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆมันมีวิธีเทรดอยู่ เราไปดูตัวอย่างแบบง่ายๆก่อน ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เทรนก็เริ่มเคลื่อนจาก up trend ลงมา ตัดจุดนี้ปุ๊บ เป็น down trend ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น down trend ละ ผมเจอ swing ผมเจอ swing low fractal ตรงแท่งสีแดงนะครับ swing low fractal ผมมองหาโอกาส buy ใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากตอนนี้เป็นด้านล่างนะครับ ซี ซี ไอ เป็น down trend แต่เป็น swing low fractal ถ้าผมจะเข้าเทรด มันคือการเทรดแบบ counter trend โอเค ถ้าเทรดแบบ counter trend ผมมองหาอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยคือผมต้องมองว่าจุดที่เข้าเนี่ย ตอนนี้ผมเทรดแบบ counter trend นะครับ จะมองหาโอกาสเทรดแบบ counter trend นอกเหนือจากเงื่อนไขปกติก็คือ เกิด swing low fractal ต้องเกิดแท่งต่อมาคือ trigger bar ต้องเป็น winning bar แท่งนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เนาะ โอเค งั้นเรารอแท่งต่อไป ก็คือแท่งสีส้ม ราคาปิดของแท่งสีส้มสามารถเอาชนะ high ของแท่งสีแดงได้ ผมจะเข้า buy เข้า buy ที่จุดนี้ ใช่ไหมครับ ราคาเปิดของแท่งนี้ แต่เนื่องจากเป็นการเทรดแบบ counter trend ผมจะมองหาตัวช่วย ตัวช่วยของผมก็คืออาจจะเป็นแนวรับแนวต้าน หรืออาจจะเป็น trend line ก็ได้ ในกรณีนี้ผมมองหาแนวรับแนวต้านเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมองย้อนไป หนึ่ง เดือน สอง เดือน ประมาณ สอง เดือนนะครับ ในเลเวลเนี้ยของเส้นสีฟ้าเนี่ย เคยเป็นแนวต้านเมื่อ สอง เดือนที่แล้ว แล้วราคาเบรกแนวต้านขึ้นมาใช่ไหมครับ เบรกแนวต้านขึ้นมา ราคาผ่านไป สอง เดือนก็ลงมาทดสอบ เบรกพอเบรกแนวต้านขึ้นไปปุ๊บ เส้นนี้ก็เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับแล้วใช่ไหมครับ ราคาอยู่เหนือเส้นสีฟ้า ราคาลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการเทรดสวนเทรนของผม โอเค เงื่อนไขการเข้าโดยปกติครบถ้วนนะครับ มี swing low swing low fractal มองหาโอกาส buy แท่ง trigger bar ราคาปิดสามารถเอาชนะจุดสูงสุดของแท่ง fractal ได้ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น winning bar และเงื่อนไขที่ผมหามาเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ ผมเจอแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมา โอเคไหมครับ ผมเข้าเทรด สมมุติผมจะเข้าเทรดก็คือเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดไป แต่ช้าก่อนนะครับ ถ้าผมเข้าตรงนี้ลองวัดดู stop loss จะตกประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ pip ซึ่งมันเยอะ มันเกินกว่า สองร้อย pip ใช่ไหมครับ ผมลองเลื่อนมาอีกทีหนึ่ง ลองเลื่อนมาที่ ถ้าผมจะเข้าเทรดผมต้องเข้าที่จุดนี้ จำได้ไหมครับ ถ้า stop loss มากกว่า สองร้อย pip ซึ่งในเคสเนี้ย stop loss เท่ากับ ห้าร้อย กว่า pip ผมจะหาทางลดขนาดของ stop loss โดยอาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Bollinger Band stop ซึ่ง stop loss ตัวที่ผมจะใช้ stop loss ตัวที่ผมจะใช้แทนที่ swing low fractal ก็คือ Bollinger Band stop ก็คือจุดนี้นะครับ เรามองที่ trigger bar แล้วก็เลื่อน stop loss มาอยู่ที่ Bollinger Band ตรงที่ trigger bar เกิดขึ้นนะครับ ก็คือบริเวณนี้ ลองวัดขนาดดู สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ pip จะเข้าเทรดหรือไม่เข้าเทรดก็ได้ ในกรณีนี้ของผมเนี่ย จริงๆมันก็พออะลุ่มอล่วยได้ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เรากำลังเทรดแบบ counter trend ซึ่งก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว สมมุติว่าเข้าเทรดนะครับ ดูผลว่าแพ้หรือชนะ ที่ราคาเปิดของแท่งนี้ และ stop loss อยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ชนะนะครับ ก็คือไม่ถึง สอง เท่า โอเค ราคาย้อนกลับมาโดน stop loss ก่อน เคสนี้ผมไม่ได้เข้าเทรดนะครับ ก็ผ่านไป เคสนี้เคสพิเศษเนาะ stop loss เกินกว่า สองร้อย pip เป็น counter trend อีกต่างหาก เราไม่เข้าเทรด เคสถัดมาเนื่องจาก ซี ซี ไอ เป็น up trend มองหา swing low fractal เจอ swing low fractal เจอ swing low fractal มองหา trigger bar ราคาปิดชนะจุดสูงสุดของแท่ง fractal แท่งนี้คือ trigger bar ใช่ไหมครับ ผมเข้าเทรดที่จุดราคาเปิดของแท่งนี้ แต่เทรดนี้แพ้ไป เพราะดูแล้วก็ยังไงก็ไปถึง สอง เท่านะครับ โอเค ถัดมาเหมือนกันครับ ตรงนี้ เกิด Swing High Fractal และแท่งนี้ เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับ Data เออผมลืมบอกไป Data Window เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้ได้ คลิกตรงนี้นะครับ จะมี Data Window โชว์ขึ้นมา เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ เอาไว้ดูค่าของ Indicator ที่เพื่อนๆใช้งาน ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำการ Backtest ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่แท่งราคาแท่งไหนนะครับ ค่าของ Indicator ณ แท่งราคานั้น ณ เวลานั้นก็จะโชว์อยู่ด้านซ้ายมือบน Data Window โอเค ผมมาคลิกตรงนี้ ตรงนี้เป็น Swing High Fractal ราคาปิดของแท่งนี้ต่ำกว่าราคาต่ำสุดของแท่ง Fractal Fractal Winning Bar เป็น Counter Trend ไหมครับ เคสนี้ไม่ Counter เพราะว่า ซี ซี ไอ เป็นลบ หนึ่งจุดหกเจ็ดแปดสาม ผมเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมา เทรดนี้ก็แพ้ไป โอเคนะครับ เห็นดูภาพก็รู้แล้วว่าราคาขึ้นไปเกี่ยวตรง stop loss อีกครั้งหนึ่ง หรือจริงๆไม่เกี่ยว เฉียดไปนิดนึง โอเค ผมตีว่าแพ้แล้วกัน โอเคนะครับ ผมตีว่าแพ้ไป ในเคสนี้เนื่องจาก stop loss ที่เราจะเข้าเนี่ยมันเกิน สองร้อย pip ผมอาจจะเลื่อนมาที่ ผมเลื่อน stop loss มาอยู่ที่จุด Bollinger Band Stop ก็คือเส้น Bollinger Band เป็นเส้น Upper Band ด้านบนนะครับ เคสนี้แพ้ไป โอเค ลองมาดูอันถัดมานะครับ เทรดนี้แพ้ไปแล้ว ลองเทรดต่อมาก็คือ แท่งนี้คือแท่ง Trigger Bar นะครับ เกิด Swing Low Fractal เป็น Up Trend และราคาปิดสามารถเอาชนะ High ของแท่ง Fractal ได้ ผมเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งนี้ ดูก็รู้แล้วว่าแพ้ โอเค แพ้ไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอีกสัก สี่ หรือ ห้า ตัวอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องการบันทึกผลการ backtest กัน ผมเจอ Swing High และ Swing Low เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม Fractal มันมีทั้ง Swing High และ Swing Low ไม่ต้องสนใจนะครับ เพื่อนๆจำ Swing Point ได้ไหมครับ กลับไปดูที่หัวข้อเรื่อง Swing Point อีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เกิด Swing High Fractal แปลว่ามีราคา High สาม แท่งด้านซ้าย ต่ำกว่า High ที่เกิด Swing High Fractal และมี High หนึ่ง แท่งด้านขวา ต่ำกว่า High ของ Swing High Fractal ส่วนการที่เกิด Swing Low Fractal เนื่องจากมี Low ของแท่งด้านซ้าย สาม แท่ง สูงกว่า Low ของแท่ง Swing Low Fractal และมี Low ของแท่งด้านขวา หนึ่ง แท่ง สูงกว่า Low ของแท่ง Swing Low Fractal โอเคนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องซีเรียสอะไร คือ Indicator มันเช็คให้เราเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วกลับมาดูใหม่ ผมเห็น Swing High Fractal อ่ะดูที่เคส Swing Low Fractal ก่อน ซึ่ง Swing Low Fractal เราต้องหาจุดราคาปิดของแท่ง Trigger Bar เอาชนะ High ของ Swing Low Fractal ใช่ไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีเนาะ เรามาดู Swing High Fractal กัน ในเคสของ Swing High Fractal Swing High Fractal เรามองหาโอกาส sell ใช่ไหมครับ เรามองหา Trigger Bar Trigger Bar ที่ราคาปิดของ Trigger Bar ก็คือจุดนี้สามารถเอาชนะจุดต่ำสุดของแท่ง Fractal ได้ ผมเจอละก็คือแท่งสีฟ้า ก็คือแท่งนี้เป็น trigger bar มองลงไปด้านล่างครับ ซี ซี ไอ เป็นค่าลบใช่ไหมครับ เราสามารถ sell ได้เป็นตามเทรนด์การเทรดแบบตามเทรนด์ ไม่ได้ counter trend จุดเข้าก็คือผมเข้าที่ราคาเปิดของแท่งนี้ ลองวัด stop loss ดู ขนาดของ stop loss คร่าวๆประมาณ สี่ร้อย pip ซึ่งเยอะไป เกินกว่า สองร้อย ผมเลื่อนมาที่ Bollinger Band Stop ก็คือเส้นกลางใช่ไหมครับ ลองวัดดูอีกทีหนึ่ง ก็ยังเกินอยู่ เคสนี้เพื่อนๆจะเทรดหรือไม่เทรดก็ได้ โอเคไหมครับ จะเทรดหรือไม่เทรดก็ได้ สำหรับผม จาก สี่ร้อย จาก สี่ร้อยสามสิบ pip ลงมาเหลือประมาณ สองร้อยสามสิบ หรือ สองร้อยสี่สิบ pip เนี่ย ผมว่ามันก็ลดลงมาเยอะแล้ว อาจจะลองเสี่ยงดู อาจจะลดความเสี่ยงหรือ อาจจะเข้าเทรดโดยใช้ความเสี่ยงน้อยกว่าปกติสักครึ่งหนึ่ง โอเค สมมุติผมเข้าเทรดที่ตรงจุดนี้ เราลองวัดดูครับ จุดเข้าลากไปที่ stop loss take profit หนึ่ง ถึงไหมถึง take profit สอง ถึง โอเค เคสนี้เราชนะการเทรดไป มาดูเคสถัดไปนะครับ เคสนี้ โอเค ผมพูดเร็วๆนะครับ เพราะว่าเราพูดรายละเอียดเยอะแล้ว เป็นการเทรดแบบ counter trend ผมเจอ swing low fractal ผมมองหาราคาปิดของแท่ง trigger bar ที่สามารถเอาชนะจุดสูงสุดของแท่ง fractal ได้ ผมเจอแท่งนี้ เนื่องจากเป็นการเทรด counter trend ผม mark ไว้เป็นสีส้ม ลองวัดจุดเข้าราคาเปิดของแท่งถัดไปจนมาถึง stop loss ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย pip ถ้าผมย้าย stop loss มาที่ Bollinger Band ก็ประมาณ สามร้อย กว่า pip โอเค เทรดนี้ไม่เทรดเนื่องจากเป็น counter trend และขนาดของ stop loss ใหญ่กว่า สองร้อย pip โอเค ทั้งๆที่เราพยายามลดขนาดลงมาที่ Bollinger Band stop แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถลดขนาดได้ โอเคนะครับ เทรดถัดไป ผมเจอ swing high swing high fractal trend เป็นเทรนขาลง ผมมองหาโอกาส sell โอเค trigger bar ราคาปิดชนะ low ของแท่ง fractal ได้ ผมเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งนี้ ลองวัดดูนะครับ จุดเข้าลากไปที่ stop loss take profit หนึ่ง take profit สอง โอเค เทรดนี้ผมชนะไป โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการจดบันทึก กลับมาที่หน้านี้อีกครั้งนะครับ ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ข้อ หนึ่ง คือเลือกใช้ Bollinger Band เป็นจุดเฝ้าระวังในการเข้าเทรดของเพื่อนๆได้ หรือเพื่อนๆอาจจะประยุกต์ไปใช้เป็น Fibonacci Trend Line หรือว่าแนวรับแนวต้านก็ได้เหมือนกัน ข้อ สอง เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ ซี ซี ไอ หกสิบ เป็นสัญญาณบอกเทรนด์ หรือเพื่อนๆอาจจะประยุกต์ใช้เป็น Moving Average หรือว่า Ichimoku ก็ได้เหมือนกัน ข้อ สาม เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน Time Frame เป็น เอช สี่ คือ สี่ ชั่วโมง หรือ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ โดยคงคอนเซปต์เดิมไว้ Time Frame เล็กลง หลีกเลี่ยงการใช้งานสำหรับเส้น Bollinger Band เส้นกลางหรือว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปนะครับ ผมไม่แนะนำ ข้อ สี่ จุดออก Stop Loss Take Profit อาจจะประยุกต์ใช้เป็น High Low ก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็น เอ ที อาร์ Stop ที่ผมเคยทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองไปดูวิธีการ Backtest โดยใช้ตาราง Excel กันนะครับ กลับมาที่ตารางนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์โป้แห่ง TraderWay มากๆนะครับ ผมได้รับตารางนี้จากอาจารย์โป้ แล้วก็ผมได้รับคอนเซปต์และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่อง R ratio จากอาจารย์โป้นะครับ ทำให้ผลการเทรดของผมเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก ดีขึ้นเยอะมากนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะใช้ตารางนี้กันยังไงดีนะครับ ตารางบันทึกผลการ backtest ตัวนี้เริ่มตั้งแต่เดือน หก ปี หนึ่งห้า จนถึงเดือน หก ปี หนึ่งหก นะครับ อ่ะลองกลับไปดูวันที่ สอง เดือน หก ปี หนึ่งห้า นะครับ ก็คือตัวนี้ สอง เดือน หก ปี หนึ่งห้า ที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้ละ ชนะชนะแล้วก็กลับมาใส่นะครับ วันที่ สอง เดือน หก กับปีวันที่ สิบเอ็ด เดือน หก ผลการเทรดคือชนะ สอง ครั้งใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ไปวันที่ สอง เดือน หก ใส่ หนึ่ง ถ้าชนะก็ใส่ หนึ่ง ไปนะครับ สิบเอ็ด เดือน หก ก็ใส่ หนึ่ง ไป เหตุผลของการชนะก็ตามเทรนด์ตามระบบก็ได้ครับ as system ก็ชนะตามระบบครับ ไม่มีเหตุผลอะไรมาก เวลาชนะก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับ เพราะว่าชนะก็คือชนะ แต่สิ่งที่เราต้องซีเรียสหน่อยก็คือตอนแพ้ต้องหาสาเหตุว่าเราแพ้เพราะอะไร วันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด หนึ่งห้า นะครับ ไปดูกัน ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด โอเค ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด วันที่ แปด เดือน แปด แล้วก็วันที่ สิบ เดือน แปด สังเกตนะครับ เราแพ้กันติดๆเลย สิ่งที่ผมสังเกตเห็น เพื่อนๆก็สังเกตเห็นง่ายๆเลยก็คือเรื่อง sideway ใช่ไหมครับ ปัญหาส่วนใหญ่ของระบบเทรดทั่วๆไปก็คือแพ้เรื่อง sideway ระบบนี้ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราสังเกตคือ Bollinger Band จากเป็นลูกโป่งลูกใหญ่ๆเนี่ยเริ่มบีบตัวเข้ามา ไอสาเหตุการแพ้ครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้ครับว่ามันจะเป็น sideway แต่สาเหตุการแพ้สองครั้งเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า Bollinger Band บีบอัดตัวแคบๆ หรือเพื่อนๆจะเรียกว่า Squeeze Band ก็ได้เหมือนกัน ผมก็ลงสาเหตุการแพ้ไป หนึ่ง สอง สาม นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด แพ้ผมก็ใส่ไปแพ้ใส่ หนึ่ง แพ้ใส่ หนึ่ง แพ้ใส่ หนึ่ง นะครับ เหตุผลการแพ้คือ Sideway แล้วก็ Squeeze Band โอเค ตัวนี้เราอาจจะไม่รู้ การแพ้ครั้งแรกยังไม่ Squeeze Band ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ว่า loss as system แพ้ตามระบบ โอเคไหมครับ แต่ สอง ครั้งเนี่ยคือเห็นชัดเลยว่าเป็น Bollinger Band บีบตัวเป็น Squeeze Band โอเค วันถัดมา สอง ครั้งถัดมาชนะใช่ไหมครับ Counter Trend ผมไม่ได้บันทึกลงไปในตาราง Backtest เพราะว่าเวลาเทรดจริงเนี่ยผมไม่ได้เทรดแบบ Counter Trend สมมุตินะครับว่าผมไม่ได้เทรดแบบ Counter Trend โอเค สอง ครั้งถัดมาก็ชนะนะครับ สอง ครั้งถัดมาชนะ แล้วก็ไปบันทึกวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด กับวันที่ สิบแปด เดือน เก้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด กับวันที่ แปด เดือน เก้า โอเค ชนะแล้วก็ใส่ หนึ่ง ที่ช่อง win นะครับ ใส่ หนึ่ง ที่ช่อง win ผลก็ออกมาแล้วก็บอกว่าชนะตามระบบไม่มีอะไรพิเศษนะครับ วันที่ สิบสาม เดือน สิบ สิบสาม เดือน สิบ โอเค แพ้ใช่ไหมครับ แพ้เพราะอะไรเพื่อนๆลองสังเกต ก็หาเหตุผลไม่ได้มันก็มันก็ไม่ band มันก็ไม่ได้บีบอัดอะไรมากนะครับ ครั้งนี้ล่ะ เหตุผลคือมันก็ไม่ค่อยได้บีบอัดอะไรเท่าไหร่นะครับ และแถมที่แพ้ สอง ครั้งเนี่ยเป็นการเทรดตามเทรนทั้ง สอง ครั้งเลย และครั้งที่ สาม ล่ะ ครั้งที่ สาม ก็เทรดตามเทรนเหมือนกันแต่ก็ยังแพ้ ไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าแพ้เพราะอะไร เพื่อนๆไม่สังเกตเห็นว่าแพ้เพราะอะไรเป็นพิเศษ เพื่อนๆก็เข้าไปใส่ในตาราง backtest ว่า loss as system แพ้ตามระบบครับโอเคใส่แพ้ตามระบบไป record ที่ สิบเอ็ด วันที่ สอง เดือน สิบสอง นะครับ วันที่ สอง เดือน สิบสอง เปิด sell ตามเทรนแต่ก็ยังแพ้อยู่ โอเค จุดที่ผมสังเกตก็คือเราเปิด sell ชนกับ lower band สมมุตินะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิด ผมก็จดบันทึกไปตามที่สังเกตเห็น เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรก็จดไปเลยครับ ผมสังเกตว่าเราไปเปิด sell order ที่ lower band แล้วมันแพ้ โอเค วันที่ชนะก็ไม่ต้องสนใจมันแล้วก็แค่บอกว่าชนะตามระบบ วันที่แพ้ สิบสาม เดือน ห้า ใช่ไหมครับ สิบสาม เดือน ห้า ช่วงเวลานี้ไม่ได้เทรดนะครับ เพราะว่าวัดระยะแล้ว stop loss เกินกว่า สองร้อย pip เป็น สี่ร้อย ห้าร้อย pip ซึ่งเทรดไม่ได้ ตามเงื่อนไขการเข้าเทรดผมไม่ได้เข้าเทรด ที่ สิบสาม เดือน ห้า ใช่ไหมครับ ที่เราแพ้ครั้งนี้ แพ้เพราะอะไร สังเกตว่าราคามัน sideway มาเรื่อย แล้วก็ band มันก็บีบตัวลง จาก band อ้วนๆนะครับ ก็เริ่มบีบตัวลง เล็กลง เล็กลง ตรงช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะใส่ว่าแพ้เพราะ sideway หรือว่า squeeze band ก็ได้ เป็นแค่ข้อสังเกต โอเค ผมก็ใส่ sideway squeeze band ก็เลยแพ้ วันที่ หนึ่ง เดือน หก วันที่ หนึ่ง เดือน หก โอเค เทรดชนะใช่ไหมครับ ตามเทรนเทรดชนะ ผมก็เข้ามาบันทึกว่าวันที่ หนึ่ง เดือน หก เนี่ย ผมชนะใส่เลขหนึ่งลงไปที่ช่อง win ผลออกมาตามนี้ กด save นะครับ โอเค ระบบนี้มี win rate ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสนใจนะครับเรื่อง win rate วิดีโอนี้ผมไม่ได้เน้นความสำคัญในเรื่อง win rate ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้รับระบบแล้ว ซึ่งสมมติเพื่อนๆได้รับระบบจากผมไปแล้วเนี่ย ก่อนใช้งานเพื่อนๆต้องมา back test อย่างนี้แหละ หลังจาก back test แล้วโอเค win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอะสมมุตินะครับชนะ แปด แพ้ แปด ใน หนึ่ง ปีเทรดได้ สิบหก ครั้งบนความเสี่ยงครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาชนะได้ สอง เท่าใช่ไหมครับ แปด ครั้งที่ชนะคูณ สอง เท่า คูณ ห้า คือความเสี่ยง ผลที่ออกมาคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรณีชนะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาแพ้ล่ะ เวลาแพ้เราแพ้ทีละ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ลบ แปด คูณ หนึ่ง คูณความเสี่ยงคือ ห้า เท่ากับลบ สี่สิบ Net income โดยรวมหลังจากสิ้นปีก็คือ แปดสิบ ลบ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็กำลังน่ารักน่าลุ้นเลย โอเค เรากลับมาดูสมมุติว่าอันนี้คือจบละ หนึ่ง ปี แล้วเราจะพัฒนาระบบเราได้ยังไง เพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าเราจะพัฒนาระบบนี้ได้ยังไง สิ่งที่เพื่อนๆทำก็คือที่เราทำการ backtest มาเนี่ยสาเหตุที่แพ้บ่อยที่สุดคืออะไร เพื่อนๆก็มาไฮไลท์ที่หัวข้อนะครับ ตรงเมนูหลัก แล้วก็กลับเข้ามาเลือกที่ Data Filter เลือกเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็เรียงตามนี้เลยครับ เรียงตามตัวอักษร ชนะตามระบบไม่สนใจ แพ้ตามระบบไม่สนใจ แพ้เพราะ sell ที่ lower band ก็โอเค สาเหตุที่แพ้หนึ่งอัน แต่นี้เนื่องจากผม backtest แค่ สิบ กว่า record สิบหก record ซึ่งมันน้อยมากนะครับ ก็ยังวัดผลอะไรไม่ได้ เราลองมาดูตรงนี้ สาเหตุที่แพ้เยอะที่สุด สาม ครั้ง แพ้ทั้งหมดเราแพ้ให้ แปด ครั้งใช่ไหมครับ สาม จาก แปด ครั้งที่แพ้เนี่ยมาจากสาเหตุว่า sideways squeeze band สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือนำเหตุผลที่แพ้เยอะที่สุดในการ backtest ครั้งที่ หนึ่ง ไปใส่เป็นเงื่อนไขของระบบ เพื่อที่จะเข้า backtest ครั้งที่สองเห็นไหมครับ เพื่อนๆนำเหตุผลตรงนี้ sideways squeeze band ไปใส่ในเงื่อนไขการเทรดว่า ถ้าเจอ sideways squeeze band เราจะไม่เข้าเทรด ผมลองทำให้เพื่อนดูตัวอย่างเลยนะครับ สมมุติว่าการ backtest ครั้งที่ สอง เพื่อนๆไม่เข้าเทรด สาม ครั้งเนี้ยเพื่อนๆไม่ทำการเข้าเทรด เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่จะไม่เข้าเทรดใช่ไหมครับ record ที่ สาม ถึง record ที่ ห้าอ๋อโทษที อันนี้ยังเข้าเทรดเหมือนเดิมนะครับ record ที่ สี่ กับ ห้า ที่เป็น sideways squeeze band เนี่ยเพื่อนๆไม่เข้าเทรดละ เพราะเป็นเงื่อนไขที่เพื่อนๆตั้งไว้ record ที่ สิบห้า อันนี้คือการ backtest ครั้งที่ สอง นะครับ sideways squeeze band เพื่อนๆไม่เข้าเทรด สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เพื่อนๆลองดูนะ ตอนนี้เพื่อนๆเทรดทั้งหมด สิบสาม ครั้ง จำนวนการเทรดของเพื่อนๆลดลงไป สาม ครั้ง เนื่องจากเงื่อนไขใหม่ของการเข้า backtest ในครั้งที่ สอง คือ เราจะไม่เข้าถ้าเป็น sideways squeeze band จำนวนการเทรดจาก สิบหก ครั้งตอนแรกเหลือตอนนี้ สิบสาม ครั้ง โดยชนะ แปด แพ้ ห้า win rate ที่ตามมาคือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจำได้นะครับ โอเค ชนะ แปด แพ้ ห้า เราลองมาใส่ตัวเลขคำนวณดู เราแพ้ที่ ห้า การแพ้แต่ละครั้งเราเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้า คูณ หนึ่ง คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยง เท่ากับแพ้เราเสียไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า Net Income เราจะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างการ backtest แล้วก็พัฒนาระบบของเพื่อนๆให้ดีขึ้น ผมสรุปอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ทำการ backtest ครั้งที่ หนึ่ง หาสาเหตุการพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด ในการ backtest ครั้งที่ สอง ให้นำสาเหตุการพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นมากที่สุดจากการ backtest ครั้งแรก มาเป็นเงื่อนไขการเข้าของระบบเพื่อที่จะ backtest ครั้งที่ สอง สิ่งที่ตามมาก็คือจำนวนการพ่ายแพ้จะลดลง บนโอกาสการเทรดที่ลดลงตามไปด้วย แต่สิ่งที่ทุกคนชอบมากๆก็คือ win rate สูงขึ้น โอเคครับ ที่ผ่านมาก็คือตัวอย่างการเข้าเทรดโดยใช้ Bollinger Band แล้วก็ตัวอย่างการ Backtest ตัวอย่างการพัฒนาระบบแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยในจุดใดเพื่อนๆสามารถถามผมใต้โพสต์นี้ หรือว่าจะถามผมหลังไมค์ก็ได้ครับ ส่งคำถามตรงไปที่ inbox ของเพจได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ